ไม้ละ 10 บาท หลังจากที่ข้าวสุกนะครับ เราก็เทน้ำใส่ลงไป
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃอายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ก็ตื่นแต่เช้าครับ วันนี้ก็กินกาแฟ กินกาแฟดำกับคุกกี้ เปิดร้านเล็กๆ ขายหมูทอดตอนเช้า หมูทอดกับขนม บริเวณนี้ก็มีร้านค้าอยู่หลายร้าน ประมาณสองสามร้าน ไม้ละ 10 บาท ก็ช่วงเช้าๆก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับกาแฟครับ ก็ด้วยความที่ว่าเป็นโรคเบาหวานนะ ก็เลยหันมากินกาแฟดำครับ ก็ตามด้วยพวกขนม พอให้อิ่มท้องช่วงเช้าๆนะครับ ก็ช่วงเช้านี่ผมมาขายหมูเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 2 โมงก็จะเริ่มเก็บเพราะว่าอาศัยว่าขายให้พวกนักเรียนครับที่มาเรียน ก็กะว่าเดี๋ยวปิดเทอมนี่ก็คงจะต้องหยุดสักพักหนึ่งครับพอหลังจากที่ว่าเปิดเทอมก็จะกลับมาขายใหม่ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆนะครับนึ่งข้าวเหนียวแบบให้นิ่มครับให้นิ่มกินอร่อย อร่อยข้ามวันข้ามคืนโดยที่ว่า มันไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากเพราะว่าเมื่อก่อนนึ่งข้าวเหนียวแบบให้นิ่มไม่เป็นครับ ก็คือจะแช่ข้าวเหนียวเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมง แต่ว่าพอไปนึ่งแล้ว มันก็ยังแข็งคือเก่า ก็หลังจากที่พอมานึ่งขาย ก็เลยรู้วิธีโดยบังเอิญครับ โดยบังเอิญเหมือนเป็นการลองผิดลองถูก ครั้งแรกที่เคยทำให้ข้าวเหนียวนิ่มเนี่ย ก็จะเอาน้ำนะครับ น้ำใส่กระทะให้ตั้งให้น้ำเดือดเสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวก่อนที่จะนึ่งเนี่ยลงไปคนปรากฏว่ามันนิ่มอยู่ครับ แต่ว่าเวลานั้นมันแฉะแล้วมันก็มีอาการบูด ก็เลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าวันไหนขายไม่หมดมันก็ไม่สามารถที่จะอุ่นเอามาขายได้ หรือว่าเวลาเอาไปอุ่นกินมันก็แฉะครับไม่อร่อย ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิธีครับ ซึ่งวิธีนี้ง่ายแล้วก็สามารถข้าวเหนียวเหลือเนี่ยสามารถที่จะไปอุ่นให้มันร้อนให้มันนิ่มกลับมาได้อีกนะครับ ในการจะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ เราต้องนำข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะครับ นี่เป็นข้าวที่เริ่มออกมานึ่งนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ข้าวสุกนะครับ เราก็เทน้ำใส่ลงไป จากนั้นก็จะนึ่งต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่นึ่งเสร็จนะครับถ้าเราอยาก ให้ข้าวเหนียวนิ่มกว่านี้ครับเราก็พรมน้ำใส่ อยากให้นิ่มมากก็พรมใส่มากอยากให้นิ่มน้อยก็พรมใส่น้อยๆว่าถ้าไม่อยากให้มันนุ่มมากอยากให้แบบกินแบบพอดีพอดีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้นุ่มกว่านี้ครับแล้วก็ พรมน้ำใส่หน่อย ตอนนี้ก็ 8 นาฬิกาพอดีครับ ตอนนี้นักเรียนไปเข้าแถวกันหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่10 ไม้วันนี้ทอดไป หมดหมูไป1กระปุกเอาหมูมา2กระปุก ก็ใช้เวลาช่วงเช้าออกมาหารายได้นะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินไปเที่ยวนะครับปีหน้า นี่นักเรียนก็ ยังไม่เข้าแถวนะครับมันจะยังไม่เข้าแถว ก็ตอนนี้ก็ยังมีนักเรียนบางส่วนยังเดินอยู่ข้างนอกก็ เผื่อว่าอาจจะได้อีกสักเล็กน้อยครับจะได้กลับเข้าบ้าน ไปหามะพร้าวต่อ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ ออกมาทำมาหากินช่วงเช้าแล้วก็แนะนำวิธีทำข้าวเหนียวให้นุ่มนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ